สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ageLOC Transformation ค่ะ ageLOC Transformation นะคะใน หนึ่ง เซตจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สี่ รูปแบบ นั่นคือ ageLOC Gentle Cleanse and Tone ageLOC Future Serum ageLOC Radiant Day เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง และ ageLOC Transforming Night ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะคะก็จะมีหน้าที่ในการดูแลผิวของทุกท่านที่แตกต่างกัน และมีขั้นตอนในการใช้ตามลำดับเลย เริ่มด้วยตัวแรกนะคะ Cleanse and Tone ก็จะเป็น Cleansing และ Toner นะคะที่ผสานเอาไว้อยู่ในหลอดเดียวกันทำให้ทุกท่านได้ทำความสะอาดผิวไปพร้อมๆกันกับขั้นตอนของการปรับสภาพผิว เราจะประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น สะดวกในการพกพามากยิ่งขึ้น เพราะเราผสานทั้ง Cleansing แล้วก็ Toner เอาไว้ในหลอดเดียวให้ทุกท่านใช้ได้ง่ายๆในขั้นตอนเดียวกันได้เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวนั้นมีความสะอาดมากยิ่งขึ้น และยังเติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิว และยังช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยให้กับทุกท่านได้อีกด้วย ตามด้วยผลิตภัณฑ์ถัดมานะคะนั่นคือ Future Serum จะเป็นเซรั่มนะคะที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทางการแพทย์นะคะเพื่อทำให้ผิวของทุกท่านนั้นได้เผยความอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น โดยเราสามารถใช้ได้ในทุกๆวันเลยเช้าและก็เย็น ตัวถัดมานะคะ Radiant Day เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง Emulsion เนื้อบางเบาตัวนี้นะคะให้ทุกท่านใช้ในตอนเช้า หรือว่าก่อนออกจากบ้านได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง ด้วยนะคะซึ่งสามารถช่วยกันแดดได้ในกรณีที่เราออกไปเผชิญแสงแดดแบบอ่อนๆไม่แรงจัดนะคะเราก็สามารถใช้ทั้งสารตัวนี้นะคะเพื่อช่วยในการกันแดดแล้วก็เป็นการบำรุงผิวเพื่อทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นและป้องกันการเกิดสัญญาณแห่งวัยได้อีกด้วยและในตอนกลางคืนนะคะทุกท่านก็สามารถหยิบขวดนี้ขึ้นมาทาได้เลยนั่นคือ ageLOC Transforming Night นะคะส่วนผสมที่อ่อนโยนเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการที่ผิวของทุกท่านเนี่ยได้รับการปรนนิบัติในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะสารสำคัญที่อยู่ในเซตของ ageLOC Transformation นี้นะคะโดยภาพรวมแล้วจะประกอบไปด้วย ageLOC Blend นะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากบริษัท นูสกิน นะคะแน่นอนไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะคะก็จะเป็นสารสำคัญเฉพาะของเราเลยที่จะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านนะห่างไกลจากริ้วรอย รวมไปถึงสารสำคัญนะคะที่สกัดมาจากสารธรรมชาติต่างๆนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยต่างๆให้กับทุกท่านโดยตรงเลยนะคะผิวของเราก็จะดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้นมีการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆเมื่อทุกท่านได้มีการใช้ในเซตของ ageLOC Transformation อย่างต่อเนื่องนั่นเองและยังมี Hyaluronic Acid นะคะที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นผิวตามธรรมชาตินะคะก็จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิวให้กับทุกๆท่านได้ดีมากยิ่งขึ้นลำดับในการใช้นะคะตามที่อธิบายไปเลยโดยที่ทุกท่านสามารถทำความสะอาดผิวหน้าของทุกท่านด้วย Gentle Cleanse and Tone นะคะซึ่งเป็น Cleansing และ Toner ที่ผสานเอาไว้ในหลอดเดียวกันก็จะเป็นตัวทำความสะอาดผิวพร้อมกันกับการปรับสภาพผิวลำดับถัดมานะคะใช้เป็นตัว Future Serum นะคะซึ่งเป็นเซรั่มในการที่ จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นผิวให้กับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวบำรุง เนื้อครีมจะเป็นตัวเซรั่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบางเบาแล้วก็ดูดซึมสู่ผิวของทุกท่านได้ง่าย เราสามารถใช้ได้เลยทั้งเช้าและเย็นหลังขั้นตอนการล้างหน้า ตัวถัดมานะคะ ageLOC Radiant Day เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็น Emulsion เนื้อบางเบา ให้หยิบขึ้นมาทาในตอนเช้านะคะ หลังจากการใช้เซรั่มไปแล้ว และยังมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง ได้อีกด้วยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องแสงแดดแบบอ่อนๆนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสวยใสก่อนออกจากบ้านได้เลย และในตอนกลางคืนนะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะเข้านอน ก็หยิบตัว ageLOC Transforming Night นี้มาทาลงไปบนใบหน้านะคะ ซึ่งจะช่วยเป็นสารอาหารที่จะทำให้เติมเต็มความชุ่มชื้นผิว แล้วก็ปรนนิบัติผิวของทุกท่านในตอนกลางคืนนั่นเอง และนี่ก็คือหนึ่งเซตนะคะของ ageLOC Transformation นะคะ เพื่อผิวที่ห่างไกลจากริ้วรอยนะคะ ในการใช้อย่างต่อเนื่องของทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ